วันนี้ผมจะพามาดูอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมคุ้นเคยเครื่องกาแฟขนาดเล็กที่ใช้ภายในบ้านนะครับ แต่วันนี้ผมเดินผ่านมาปุ๊บไม่ใช่ละไม่เล็กนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะนี่นะครับอย่างที่บอกเดินผ่านปุ๊บถึงต้องเหลียวนะฮะแวะมาดูเขามีเครื่องชง commercial ด้วยอุ้ยราคาเซลล์แบบว่าดูสิ ราคาดีมากในงานนะครับ มีหลายเครื่องหลายหัวเลยรุ่นแบบหัวชงแบบ E61 ก็มีนะครับนี่ สวยงามมากที่เห็นด้านบนเราก็จะคุ้นเคยแบบเครื่องปั่นเครื่องตีฟองนมนะฮะเครื่องใช้ในบ้านขนาดเล็กนะที่คุ้นเคยกันแล้วก็เราเดินผ่านตามห้างเนี่ยก็จะเห็นตลอดเลย น้องเล็กอย่างเบลล่าก็มีนะครับ จัดโปรด้วยนะ
เองนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นเป็น marketing ของแบรนด์ Minimex นะคะ
อ๋อตัวนี้ครับผมมองเห็นปุ๊บ มันเหมาะกับ home cafe มากๆเลย
ใช่ บอกเลยว่าตัว 2 ตัวนี้นะคะ จะเป็นกลุ่มบาริสต้าเริ่มต้นค่ะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการเริ่มต้นเปิดร้านเล็กๆเนาะของเราจะมี 2 สีด้วยกันตัวนี้จะเป็นรุ่นสี limited เลยค่ะ เป็นสี olive green เนาะตัวนี้จะชื่อน้องครีมิต้าค่ะ
ครับ คลีนิต้า
ครีมิต้า
ครีมิต้า
ใช่สี olive green ค่ะ เป็นสี limited ที่เปิดตัวในงาน Thailand Coffee Fest ไปเมื่อเดือนกรกฎานี่เองค่ะ
อ๋อ ก็ไม่นานเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
ต้องบอกเลยว่าตัว body ของน้องมีความละมุนนะคะ แล้วก็มีความมินิมอลเหมาะกับ home cafe สไตล์น่ารักมาก แล้วก็จุดเด่นนะคะ ตัวนี้จะเป็น 58 มม นะคะ ก้านชง แล้วก็มีก้านชง bottomless ให้ด้วย และอีกอย่างนะคะ ตัวนี้สามารถรองรับขายเครื่องดื่มได้ถึง 100 ถึง 150 แก้วต่อวันเลยค่ะ
ว้า วอุ๊ยเครื่องเล็กขนาดนี้ได้เป็น100แก้วเลยครับเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะตัวนี้
โอ้ มีต่อท่อดูดน้ำไหมฮะ
อ๋อไม่ค่ะตัวนี้จะเป็นทิ้งระบบ manual
อ๋อเปิดเติมน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวนี้เติมน้ำจุประมาณ 1.7 ลิตรค่ะ ใช่และตัวนี้นะคะยังมีจุดเด่นที่สามารถ steam และสกัดกาแฟไปพร้อมกันได้ด้วยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะสามารถเลือกอุณหภูมิได้ด้วยค่ะกดลดอุณหภูมิ
ตั้งอุณหภูมิหม้อได้ด้วยอ๋อ
ใช่ค่ะ
สองสีนะครับเลือกได้เลยมินิมอลเป็นบาร์กาแฟจะเป็นร้านเล็กๆหรือว่า home cafe เหมาะมากครับแนะนำเลย เพิ่งเห็น จาก 90,000 เหลือ 39,000 เดี๋ยวมาลองเล่นหน่อย ปึ๊บ คลาสสิกมากอ่ะ นี่ด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะคุณเล็กบอกเลยว่าตัวนี้นะคะพิเศษสุดๆค่ะเป็นรุ่น limited ของทางแบรนด์ Minimex นะคะชื่อน้องเลลิตมาล่าค่ะจากราคาเต็ม 97,900 นะคะเหลือเพียงในงานนะคะ 39,900 ค่ะบอกเลยว่าเหลือแค่ 3 ตัวในงานเท่านั้นนะคะใช่ค่ะ
3 ตัวเท่านั้นเมื่อกี้รุ่นอะไรนะพูดได้ยินแล้วหิว
เลลิตมาล่าค่ะ
หมาล่า
ไม่ใช่หมาล่ามาล่านะคะทุกคน <laughs> ใช่ค่ะ
หมาล่า โอ้ยน้องเล็กน่ารักมากแล้วมันคลาสสิกมากเลยอ่ะลายไม้แบบดูดิ
ใช่ ใช่ เป็นรุ่น limited ของทางแบรนด์
แจ๋วมาก
Minimex ค่ะ เหลือเพียงแค่ 3 ตัวเท่านั้นในงานค่ะ
ไปตัก เรา steam ไปด้วยได้เลยใช่ไหมฮะ
steam ได้ด้วยเหรอ
โอ้ touch full touch ด้วย
Full touch ครับ
ว้าว เอานะ ครับ ครับนี่ หอมกรุ่นเอาเป็นว่าใครสนใจน้องลลิตมาล่านะฮะ3ตัวสุดท้ายเท่านั้นในงานนะครับ มาสวยขนาดนี้นะครับโอ้โหดีไซน์แล้วก็ถ้าอีกรุ่นหนึ่ง จะมีตัวนี้ปรับ pressure gauge ได้ เฮ้ยเจ๋งเลยคลาสสิกเหมือนกัน นี่นะครับก็ทำให้รู้ว่า Minimex ไม่ได้มีแค่เครื่องเล็กใช้ในบ้านนะครับเครื่อง commercial สำหรับเปิดร้านคาเฟ่ ขนาดใหญ่ก็ได้นะด้านหลังดู
นี่ตรงนี้เลย
แวะมาดูได้นะครับ
ใช่ค่ะมีทั้ง1หัวแล้วก็ 2 หัว
ก็ 2 หัวนะครับรวมถึงเครื่องบดด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้ มาลองเล่นแบบผมได้นะ
ได้ที่บูธ Minimex เลยค่ะในงาน
มาที่
Asian Cafe Show นะคะที่ไบเทคบางนาตรงฮ100นะคะบูธ D17 ค่ะ
D17 นะครับแวะมาได้นะครับ
ใช่ค่ะ นี่ตรงบูธ Minimex ตรง
นี่เลย นี่นะครับนี่คือ reference นะครับผมต้องลองให้ได้ลายนี้นะ